สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ อันนี้เป็นเดี๋ยวนะพี่ปลาวัดก่อน อันนี้เป็นโป่งคามนะคะ ลูกค้าเป็นโป่งคามพวกแก้วกาบ อ่ะ ข้อมือสิบหกเริ่มที่ข้อมือสิบหกนะคะ ลูกค้าข้อมือสิบหกพันสองห้าสิบนะลูกค้ารุ่นนี้พันสองห้าสิบนะคะ พอดีเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มที่ข้อมือสิบหกนะ พอดีสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดใส่ได้นะ พอดีปลาเห็นเม็ดเม็ดไม่ใหญ่มากเลยค่ะ เม็ดไม่ใหญ่มาก อันนี้ให้พันสองห้าสิบนะคะ เม็ดไม่ใหญ่มาก เม็ดไม่ใหญ่มากงานเงินแท้นะคะ ลูกค้าจะถามว่าเป็นเก้าสองห้าไหมคะพี่ปลาเดี๋ยวปลาดูก่อน ไม่รู้เขาจะปั๊มตรงไหนนะ อืม อันนี้ เก้าสองห้าค่ะเขาปั๊มที่ที่ห่วง นะคะ ก็ปั๊มที่ห่วง อ่า รุ่นนี้อยู่ที่ ถ้าลูกค้างานเงินดำลูกค้าใช้น้ำยานะคะ แต่ว่าถ้าประมาณสัก ถ้าดำสักสิบปียี่สิบปีอ่ะพอล้างแล้วไม่สวย แต่ถ้าถ้าดำมันไม่กี่เดือนล้างอ่ะ งานจะล้างออกมาสวยนะ อ่ะ ใช้น้ำยาล้างนะคะ ขวดละร้อยพร้อมซื้อของ แต่ถ้าซื้อต่างหากร้อยห้าสิบนะคะ ขวดที่สองก็เป็นสองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นงาน เป็นงานข้อมือโป่งคามนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้ข้อมือโป่งคามลงแต่วันก่อนเขาเรียกว่า ชิ้นเขาใหญ่อะชิ้นเขาใหญ่อะเนาะชิ้นก็ใหญ่ก็ก็เลยพี่ปาก็เลยไม่ไม่ลงไม่ลงของอะชิ้นใหญ่อะ อ่ะพอพอชิ้นใหญ่พี่ปาก็ไม่ลงของพี่ปาได้แหวนทับทิมมาเม็ดใหญ่นะ เม็ดใหญ่แล้วก็ราคามันจะจะจะสูงนะคะ ลูกค้าอ่ะพี่ปาดูนะคะ อ่ะเม็ดใหญ่นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ อันนี้พันสองห้าสิบนะคะพันสองห้าสิบเม็ดใหญ่ค่ะ เม็ดใหญ่ประมาณสักยี่สิบห้ากะรัตนะ อันนี้ไซส์ห้าห้าหกนะคะ ลูกค้าพันสองห้าสิบค่ะ อันนี้ราคาราคาพันสองห้าสิบนะคะ พันสองห้าสิบอันนี้เป็นเม็ดใหญ่นะคะ ทับทิมสวย เดี๋ยวพี่ปา ให้ดูทับทิม ไซส์ห้าหกนะคะ ทับทิมเม็ดใหญ่นะคะพันสองห้าสิบนะคะ วงนี้ อ่ะ ลูกค้าดูนะคะพันสองห้าสิบ วงเมื่อตะกี้ห้าหกนะคะ ลูกค้า อ่ะ ลูกค้าเผื่อลูกค้าอยากได้ห้าแปดห้าแปดนะคะพันสองห้าสิบค่ะ อันนี้ทับทิมแท้นะคะห้าแปดพันสองห้าสิบนะคะ อันนี้ห้าแปด เก้าร้อยแปดสิบค่ะ อันนี้จะเล็กกว่า พันสองร้อยห้าสิบ นะคะ จะเล็กกว่า เก้าร้อยแปดสิบ ค่ะ อันนี้ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ อันนี้ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ลูกค้า อันนี้ ห้าแปด นะคะ เก้าร้อยแปดสิบ อันนี้ หกสิบ ค่ะ เก้าร้อยแปดสิบ อันนี้เม็ดใหญ่นะลูกค้า เม็ดใหญ่ งานใหม่นะคะ อันนี้ เก้าร้อยแปดสิบ นี่ประมาณ ยี่สิบ กะรัตนะลูกค้า อ่ะ อันนี้งานที่ ที่ ที่ ที่พี่ปารีวิวคืองานที่สวยแล้วก็ คัด มาให้ลูกค้าโดยเฉพาะ แล้วก็โชคดีจังหวะที่จริงคนอื่นเอาไปหมด ไม่ทัน งานไม่ทันอะเนาะ ที่จริงของคนอื่นเอาไปหมด ก็โชคดีมันเป็นบุญของลูกค้าที่ได้ ที่ได้งานสวยอะเนาะ คือเป็นบุญของลูกค้าที่ได้งานสวยนะคะ อันนี้เป็นข้อมือนินนะคะ ข้อมือนินนี้ได้พันแปดห้าสิบนะคะ ข้อมือนิน อันนี้ไม่ได้ชุบเพิ่มนะลูกค้า ไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะ ข้อมือนินนะคะ ได้ ได้พันแปดห้าสิบนะคะ ไม่ได้ชุบเพิ่ม ข้อมือนินนะคะ พันแปดห้าสิบ ถ้าชุบเพิ่มก็สองพันห้านะคะ ลูกค้า อืม ข้อมือนินพันแปดห้าสิบ แต่ข้อมือ turquoise จะแพงกว่านะลูกค้า ข้อมือ turquoise จะอยู่ที่สองพันห้า ถ้าเป็นข้อมือ turquoise จะอยู่ที่สองพันห้านะคะ ลูกค้า นี่ ข้อมือ turquoise จะอยู่ที่สองพันห้านะคะ สองพันห้า แล้วพี่วาได้แหวนมา แต่ว่าแหวนเนี่ย แหวนลายเดียวกันนะ แต่ว่าเขา เขา เขา เขาใหญ่ไงลูกค้า เขาใหญ่ หกสิบ หกสิบเอ็ดอ่ะลูกค้า หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด อันนี้พันสี่ห้าสิบค่ะ อันนี้สองพันห้าค่ะ อันนี้พันสี่ห้าสิบ อันนี้ turquoise แท้นะคะ turquoise แท้ อ่ะ นะคะ นี่นะคะ ก็ทำลายสวยเนาะ อืม อันนี้พันสี่ห้าสิบนะคะ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด พันสี่ห้าสิบ นี่สองพันห้าค่ะ อ่า อันนี้พันแปดห้าสิบนะคะ ลงไม่เยอะ ลงได้ไม่เยอะ คือเวลาลงเดียว เขาจะมองไง เพราะว่าเราค้างเขาเยอะไง เข้าใจปะ แต่ฉันก็อยากได้ตังค์ เขาก็ของเก่าฉันก็รีวิวขายของไม่ได้ไง เข้าใจไหม เข้าใจความรู้สึกไหม เข้าใจไหม เข้าใจความรู้สึกเนาะ อืม ถ้าฉันรวยนะ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวฉันจะเหมาไว้หมดเลย อะไรเงี้ย เออ ใครรวยมาเหมาวิปายหมดเลยนะ อ่าต่อไป turquoise นะคะ turquoise turquoise สวยมากนะลูกค้าจากแปดร้อยห้าสิบเหลือหกร้อยห้าสิบนะคะ นี่นะคะ turquoise turquoise free size นะลูกค้า เทอ turquoise free size นะ สวยค่ะ turquoise เป็นงานที่สวยมาก แปดร้อยห้าสิบเหลือหกร้อยห้าสิบพอดีงานขายได้พี่ปาก็เลยเอามาลงลูกค้าชอบอันไหนก็ request มานะ ติ๊กติ๊กมานะ ว่าชอบชิ้นนี้นี่อันนี้สีเขียวแปลกประหลาดกว่าเพื่อนนะคะ พี่ปาลงให้หกวงนะคะ อ่ะใครจะเหมาก็ได้ค่ะ วงละหกร้อยห้าสิบ free size สวยนะคะ turquoise หกร้อยห้าสิบ free size นะคะ
กิน กิน เชียร์อาร์เคโอหรือเป็ดน้อยนามิ แล้วเชียร์เป็ดน้อยนามิ อาร์เคโอ เป็ด
พอดี
แต่อะไรวะ
อีกชิ้นหนึ่งเล็กกว่านะคะ ลูกค้า
เคโอคือแต่อะไรก็ไม่รู้
อันนี้ชิ้นใหญ่กว่านะคะ พอดีลูกค้า request มาสนใจงานรุ่นนี้นะคะ
ดูติ๊กต็อกอยู่
เอ่อรุ่นนี้ปกติพี่ปาจะขายอยู่ที่
เป็ดน้อยนามิ
จะขายอยู่ที่ปกติจะขายอยู่ที่พันสองห้าสิบอะไรเงี้ยให้ชิ้นนี้เก้าร้อยแปดสิบนะคะ ลูกค้าเก้าร้อยแปดสิบ เก้าร้อยแปดสิบนะคะ เก้าร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นทับทิมอินเดียนะคะทับทิมอินเดีย หรือทับทิมแอฟริกาอ๋อชิ้นนี้ทับทิมแอฟริกา เพราะว่าออกคล้ำๆแล้วก็ เป็นไหมเงินนะคะ เป็นไหมเงินนะคะ ไม่ไม่ชุบเพิ่มนะคะ นี่เก้าร้อยแปดสิบบาท เมื่อกี้จี้จี้ชิ้นนั้นที่ได้มาพี่ปาเห็นสวยนะ ขายไปพันหก แต่ว่ายัง ได้แค่รีวิวอยู่ยังไม่มีใคร นะอ่ะ ชิ้นนี้สวยน้อยกว่า ชิ้นนี้สวยน้อยกว่านะ แต่ก็ก็สวยนะ อันนี้ให้พันสี่ห้าสิบใหญ่มาก ใหญ่มาก น้ำเขาสวยน้อยกว่าพันหกห้าสิบ แต่ชิ้นนี้ก็ใช้ได้นะลูกค้า ใช้ได้นะ ใช้ได้นะคะ อันนี้ให้พันสี่ห้าสิบนะคะ พันสี่ห้าสิบ พันสี่ห้าสิบ อันนี้ไม่ชุบนะคะ พันสี่ห้าสิบ ไม่ชุบนะคะ ไม่ชุบสาม ไม่ชุบอะไรทั้งสิ้นนะคะ อืม ลูกค้าพี่ปาได้กำไรรุ่นนี้มาวงอันนี้ สี่พันห้าร้อย นะลูกค้า สี่พันห้าร้อย อันนี้มี มีหยก มีโกเมนมีทับทิม มีสีเหลืองนี้คล้ายพวกพวกบุตรพวกบุตรพวกซิตรินอะนะสีเหลืองอะนะ หยกขาวนะคะทับทิมแท้ แล้วก็ไพลินเนี่ยไพลินนะคะไพลินนะคะ สี่พันห้าร้อย นะคะชิ้นนี้ไม่ชุบเพิ่มนะคะ สี่พันห้าร้อย ไม่ชุบเพิ่มค่ะ สี่พันห้าร้อย อันนี้เป็นข้อสร้อยคอนะคะรุ่นนี้ได้ รุ่นนี้รุ่นนี้มีไม่ไม่ชุบนะคะลูกค้าแต่ยาวยาวมาก เดี๋ยวพี่ปาสวมหัวดูว่าสวมหัวได้ไหม เพราะว่า ตอนนี้ไม้ไม้บรรทัดไม่อยู่ที่ตัว ยี่สิบสองนิ้วลูกค้าความยาวประมาณยี่สิบสองนิ้วนะยี่สิบสองนิ้วนะคะแต่ถ้าลูกค้าจะต่อให้ได้ยี่สิบสี่แบบสวมเลยก็ได้นะคะอ่าอันนี้นะคะอันนี้ได้ได้ สามพันห้าร้อย นะคะลูกค้าเต็มที่ สามพันห้าร้อย นะคะอ่ะ สามพันห้าร้อย อย่างนี้นะคะอ่ะอันนี้ไม่ได้ชุบนะคะไอ้ได้ สามพันห้าร้อย นะคะ อยากเอางาน ทางจันมามาขายนะแต่ว่าช่วงนี้ งานทางจันจะจะยากหน่อยนะคะอ่ะ ขายยากหน่อยเอาต่อไปเป็นแหวนทับทิมนะคะอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะลูกค้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ราคามาถูกขายถูกนะลูกค้ามาแพงขายแพงห้าห้าค่ะห้าห้านะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นทับทิมสตาร์นะห้าห้านะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มีสองวงนะคะ ทับทิมสวยมากห้าหก วงนี้ห้าหกนะคะ มีห้าห้ากับห้าหก ห้าหกก็สวยในห้าหก ห้าหก พันสองร้อยห้าสิบนะคะรุ่นนี้ได้มาสองวงอะค่ะ ได้มาสองวงนะคะอืม ดีนะได้ไปคัดก่อนไม่งั้นไม่ได้ อันนี้แหวนนินนะคะแหวนนินวงนี้แปดร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าแหวนนิน ล้างก่อนส่งมอบนะคะแปดร้อยห้าสิบไซส์ อันนี้ไม่ได้ free size นะ อันนี้มาแพงค่ะล้อมล้อมด้วยห้าห้าไซส์ห้าห้านะคะ นินล้อมนินนะคะลูกค้านินล้อมนินห้าห้านะคะนินล้อมนินอันนี้แปดร้อยห้าสิบ นินล้อมนินนะลูกค้าเดี๋ยวพี่ปาไปล้าง นินล้อมนินนะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า ลูกค้าอันนี้ทับทิมปู่ไม่ชุบนะคะ รุ่นนี้พันสองห้าสิบนะคะ ไม่ชุบนะคะ เป็นอันนี้เป็นทับทิมแท้นะคะ นี่เป็นทับทิมแท้ อันนี้พันสองห้าสิบนะคะ อ่า จี้ จี้ทับทิมนะคะ รุ่นนี้ได้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ ลูกค้า เก้าร้อยห้าสิบ ปกติต้องขายพันสองห้าสิบนะคะ อ่ะ นี่นะ เก้าร้อยห้าสิบบาท จี้ทับทิม เอ้ย จี้ผงคามเงินแท้นะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาท อันนี้ขายของแพงไม่ได้นะลูกค้า ลูกค้านี่วงใหญ่นะ รุ่นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะ รุ่นนี้ลดอยู่ หัวไม่ใหญ่ไง หก หกสองลูกค้า มีลูกค้าอยู่นะ หกสอง สี่ร้อยห้าสิบ เอาไปเลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ มีสองวงนะ มีหกสองกับหกเท่าไหร่เนี่ย หกหก หกเจ็ด อุ้ย หกเจ็ด หกเจ็ดกันลูกค้า วงนี้หกเจ็ดนะคะ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ อันนี้หกสอง สี่ร้อยห้าสิบ หกเจ็ดจะ จะหัวใหญ่กว่านะ เออ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ อุ้ย มีหกเจ็ดด้วย อืม มีหกเจ็ดด้วยนะคะ ลูกค้า อ่า ต่อไปรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะทับทิมสวยมากลูกค้า สี่ร้อยแปดสิบบาทนะ รุ่นนี้ สี่ร้อยแปดสิบนะคะ ทับทิมสวยมาก ห้าเก้าค่ะลูกค้า ทับทิมสวย ทับทิมเป็นสองสีกิมหมอเซียงอ่ะ อ่ะ ห้าเก้า เดี๋ยวพี่ปาใส่นิ้วกลาง ใส่ ใส่นิ้วชี้ไม่ได้อ่ะ ลูกค้าต้องลดนะ เพราะว่าเขากลมอย่างเงี้ย เห็นนะ ลูกค้าต้อง ต้องลดไซส์ไปหนึ่ง หนึ่งไซส์อะค่ะ เนี่ย เท่ากับห้าแปดนะคะ ห้าแปด อันนี้ห้าเจ็ดนะคะ ลูกค้า ห้าเจ็ด วงนี้ก็สวย สี่ร้อยแปดสิบนะคะ รุ่นนี้ นี่ห้าเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบนะคะ วงนี้ห้าแปดนะลูกค้า ช่วยซื้อนะ เดี๋ยวได้ลงของใหม่ ช่วยซื้อนะ พี่ปาจะได้ลงของใหม่นะคะ อ่ะ ลูกค้าวงนี้ก็สวย วงนี้ก็สวย สี่ร้อยแปดสิบนะ ลูกค้าใส่ราคาด้วยอย่าตอบพี่ปานะ พี่ปาลดให้แล้ว ต่อแล้วพี่ปามือเติบอีกแถมให้อีก อุ้ยปวดหัวเลยพี่ปา <laughs> ลูกค้าว่าขาดทุนด้วยคุณปา นี่ห้าเจ็ดนะคะ ลูกค้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะ รุ่นนี้ ทับทิมสวยลูกค้าซื้อไปเลย เหมาไปเลย เหมาทับทิม ทับทิมสวย ทับทิมสวยนะคะลูกค้า ทับทิมสวย อันนี้ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ห้าห้าค่ะ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ มูนสโตนนะลูกค้า ห้าร้อยห้าสิบ มอซิซิดได้รุ่นนี้มานะลูกค้าสวยนะรุ่นนี้แปลกประหลาดดีนะอ่ะอันนี้น่าจะห้าแปดนะลูกค้า ห้าแปด สี่ร้อยแปดสิบค่ะ มอซิซิด สี่ร้อยแปดสิบนะคะ เขาบอกว่าหกหนึ่งอ่ะหกหนึ่งแต่พี่ปาเออหกหนึ่งแต่แต่บาทหน่อยนะลูกค้าไปไปนั่นเองนะบาทมือหน่อยเพราะว่าบางเห็นไหม สี่ร้อยแปดสิบไป กระดาษทรายไปถูถูเองนะเดี๋ยวถ้าพี่ปาว่างจะถูให้นะคะกระดาษทรายไปถูเพราะว่านิ้วแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ อันนี้มอซิดซิดนะคะนะช่วงนี้มอซิดซิดมานะคะ สี่ร้อยแปดสิบ นะ นี่อีกวงหนึ่งหกหนึ่งนะคะ หกหนึ่งหรือเปล่า คือลูกจะบาทหน่อยนะลูกค้านี้อันนี้หกสิบนะลูกค้า หกสิบคือลูกค้าใส่ลูกค้าต้องใช้กระดาษทรายนะแต่ว่าเท่ดีนะลูกค้า สี่ร้อยแปดสิบบาท เดี๋ยวพี่ปาดูไซส์อื่นพี่ปาได้มาไม่กี่วง อันนี้หกหนึ่งนะคะ สี่ร้อยแปดสิบ ใส่ราคาให้ด้วยนะ ใส่ราคาให้พี่ปาด้วยนะ อันนี้ห้าเก้าลูกค้าห้าเก้า ห้าเก้าสี่ร้อยแปดสิบ มอซิดซิดนะสวยเหมือนหยกกับจักรพรรดิอะแต่เขาเป็นมอซิดซิด ทีนี้ลูกค้าให้หาแหวนสีน้ำเงินนี่ วงนี้ได้ห้าร้อยห้าสิบนะคะเป็นเป็น พวกไพลินขยาไหนนะคะ ลูกค้าบอกอยากได้สีน้ำเงินนะพี่ปลา แต่อันนี้ หกสองนะลูกค้าหกสองนะห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหกสอง หมดยัง รีบนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวเพิ่มให้ มีงานแก้สร้อยอยู่เส้นหนึ่งรอพี่ปานิดหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ปาจะรีบแก้ให้นะอืม เอ่อก็ช่วยช่วยพี่ปาซื้อหน่อยนะพี่ปาจะได้เอาไปใช้หนี้เขาจะได้หางานสวยๆมาให้จะได้ไม่โดนเขาว่าเอาว่าเออไม่มีปัญญาซื้อ <laughs> ไปเอาของก็เยอะเขาก็ต้องใช้เงินหมุนเหมือนกันนะ โอเคใครมีตังค์เยอะๆก็มาอุดหนุนหน่อยนะคะ ชิ้นอื่นคลิปอื่นก็มีนะคะชิ้นใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ก็มีนะคะลูกค้าก็สามารถซื้อได้แต่ตอนนี้พี่ปลาเห็นงาน ราคาย่อมเยาขายง่ายพี่ปลาก็เลยขยันรีวิวอะนะเพราะว่าเราก็ต้องกินต้องใช้ต้องเดินนะคะมัวแต่ขายชิ้นใหญ่ๆอย่างเดียวไม่ได้ค่ะมันก็ต้องเปลี่ยนแนวบ้างแล้วเมื่อคืนทำงานร้อยพวกสร้อยข้อมืออะไรเงี้ยก็อุดหนุนได้นะคะเอ่อโต๊ะรกหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะ